ว่า
ว่า
มึงควรจะวาดอีกอย่างหนึ่งมึงไม่ได้ต้องวาดคนมึงจะวาดคนทำไม
อ๋อ อ๋อไม่ใช่เหรอ
มึงจะวาดคนทำไม
อะไรอ่ะ
เออ
มันคืออะไรวะ
มึงวาดคนทำไมทำไมมึงไม่วาดปลานีโม่
อ้าวได้เฉย กูได้เฉย
มึงแปลไปเลย ดิ <laughs>
กูได้เฉย
อีโม่โอ้โหไอ้เหี้ย
หารต่อจริงเหมือนเหี้ยที่คะแนนฟรีเหรอพ่อ
ไอ้เหี้ย เออมันเขียนไงวะ
อะไรวะ
กูรู้ว่ามึงรู้ไอ้เหี้ยกูวาดขนาดนี้
เฮ้ยกูกด
นี่ไงมันรู้แล้วล่ะ
เอางี้ก็แย่ดิ
<laughs> อร่อย easy เลย
อืม
เอ้ยกูเป็นภาษาไทย อุ้ยทันอุ้ย
โอ้ จบเลย
ชื่อไม่เป็นภาษาไทยอ่ะทำไมต้องทำกับผม
เอ้ย
หู
อย่างเงี้ย
เออ
ตอนแรกก็วาดเป็นแบบ
อุ้ย
รถสี่เหลี่ยมแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเหมือนตรงไหน ทำอะไรเดี๋ยว
อะไรวะ อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่นิกขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่เอ็มครับ
แม่งยังมึนอ่ะ
ใครตอบแบ็คแมน
<laughs>
เฮ้ย
<laughs> ไม่โดนนะ ฮะ
คนท้องระเบิด
ฮะ
อะไรอ่ะ
ฮะฮะ
มันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
คืออะไรเนื้องอก
แล้วไอ้เอ็มมันรู้ได้ไงวะ
งาน
เอา
เจอะ
คืออะไร
ว้า
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
คืออะไร
วาดอย่างนี้ตั้งแต่แรกผมก็ตอบได้แล้วพี่
คืออะไรวะ
โอตาตัวปลอมโอตาตัวปลอม
โอ้ <laughs>
โอตาตัวปลอมโง่
โคตรอูอะ <laughs> อูมาก
เออเคได้ถูกพอดี
อะไรวะกูคิดไม่ออกแฟตออ้วน ไอ้เหี้ย
เหี้ยเหมือนคนท้องอ่ะ
เออ
เออเหมือนคนท้องอย่างนี้นะมึงไอ้เหี้ย
เหมือนคนท้องจริง
เหมือน
ไอ้เหี้ย
มันคืออะไร
มันง่ายอ่ะเพื่อนแต่ว่ามึงวาดให้มันดูง่ายๆหน่อยนะ
เอากูกูเอากูกูก็ตั้งใจวาดอย่างเงี้ย
กระดาษหรือเปล่า
เชี่ยไม้บรรทัดภาษาอังกฤษเขียนยังไงอ่ะ
เอาแล้ว
อืม
ไม่ทันแล้ว
รู้เลอรู้เลอ
ไม่ทันนี่
ไอสัตว์เอ้ย
ไม่ทันเหรอโอ้ยไอ้เหี้ยไม่ทันจริงว่ะ
ไม้บรรทัดภาษาอังกฤษไงไอสัตว์เอ้ย
ไม้บรรทัดไม้บรรทัดมึงสั้นกุดดุกแค่นั้นเหรอ
เออ
แล้วพี่แกไม่เขียนเลขตอนแรกด้วยไงรู้ไม่รู้อยู่
ใช่ไง
โคตรเวอร์
ครับ